สวัสดีครับวันนี้จะมาทำแบบสอบถามอย่างง่ายนะครับ ด้วยโปรแกรม Canva เวอร์ชันปี 2025 นะครับโดยมีฐานข้อมูลเป็น sheet และก็ app script นะครับในการเก็บข้อมูลนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้แล้วนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็มาใหม่นะครับ เลือกcanva AI นะครับเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวางพร้อมลงไปนะครับ พร้อมก็คือผมทำไว้แล้วนะครับ นี่นะครับพร้อม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยน ก็คือจะมีตรงนี้นะครับ สคริปต์ URL กับID sheet นะครับ ปึ๊บวางลงนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเอา ID sheet นะครับ ก็ เปิดชีตขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ปึ๊บ ID คือจะอยู่หลัง slash กับก่อน slash นะครับ นี่นะครับ ID sheet นะครับ ก๊อปดีๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะ copy นะครับ เอาไปวางนะครับ คัดลอกนะครับ นี่นะครับ ตรง XX ที่ทำไว้นะครับ ก็ วาง ID sheet ลงนะครับ Ctrl V ปึ๊บ วาง ID sheet แล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็ไปที่ URL app script นะครับ ก็คือกดที่ส่วนขยายนะครับ ส่วนขยาย กดที่ app script นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็ มาคลิกนี่นะครับ ทำให้ใช้งานได้ ทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ เราต้องเปิดการตั้งค่าให้มันก่อนนะครับ รูปเฟืองเลือก webapp นะครับ เลือกทุกคนนะครับ นี่นะครับ webapp นะครับ ทุกคน แล้วก็ทำให้ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้น URL ให้เรา Copy นะครับ นี่นะครับ webapp นะครับ กดคัดลอกนะครับ คัดลอก เสร็จสิ้น นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรง xx นะครับ วาง URL ลงไปนะครับ เห็นไหมครับ URL ที่ถูกมันจะมีตัวนี้นะครับ exec นะครับกด enter นะครับ รอรันระบบแล้วก็รอโค้ด GS นะครับ เพื่อนำไปใส่นะครับ ก็ให้ระบบรันไปนะครับ ยิ่งระบบยิ่งใหญ่ซับซ้อนก็โค้ดก็จะเขียนเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดแบบชุดเดียวนะครับ คือจะมี HTML CSS แล้วก็ JavaScript ผสมกันนะครับ เรียกว่าเป็น Single HTML นะครับ จะฝึกใช้ออกแบบฝึกทำ demo ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอโค้ด GS ที่ได้นะครับ เดี๋ยว Copy โค้ด GS ไปวางใน appscript นะครับ นี่นะครับโค้ด appscript นะครับ แล้วก็มา Copy นะครับ นี่นะครับก็จะมีโค้ดขึ้นแล้วนะครับ แต่นี้ยังไม่ทำงานนะครับ จะต้องมาเอาตัวโค้ด GS นะครับ นี่นะครับ ก็คือมาเอา Copy ไปนะครับ ตั้งแต่ไอตัวฟังก์ชัน do get เนี่ยนะครับ ไอเครื่องหมายขีดขีดคือเขาเหมือนเป็นคำอธิบายนะครับ do get ถึงปีกานะครับ Copy นะครับ Copy จากนั้นไปที่ตัว app script นะครับ ลบออกนะครับ Ctrl V วางลงไปนะครับ ลองทดสอบนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับขอสิทธิ์แล้วก็อนุญาตนะครับ เพื่อให้เขาเข้าถึง sheet ของเรานะครับ เกิด error นะครับเราก็ ทำการ copy error นะครับ แล้วก็ไปให้ Chat GPT นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่รู้จักค่า parameter นะครับ แล้วก็บอกให้ เอ้ยเราก็เอามาวางที่ Canva ครับ อยากให้ Canva เนี่ยครับ แก้ไขให้เรา ตัวนี้หน้าจอก็สวยงามนะครับ มีแดชบอร์ดด้วยนะครับ อาจจะรอโค้ด GS ตัวใหม่นะครับ ที่เขาแก้ไขให้เราก่อนนะครับ มีระบบแอดมินด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำไปนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็มาทำการ Copy โค้ด ตัวใหม่นะครับ ที่เขาจะแก้ไขให้เราแล้วนะครับ Copy นะครับ นี่ก็ ลบโค้ดเก่านะครับ วางโค้ดใหม่ลงไปนะครับ ทดสอบโค้ดไม่ error นะครับ นี่คือใช้ได้นะครับแล้วก็มา deploy app นะครับ ก็คือปรับปรุงแอป ให้มันใช้งานได้นะครับ วิธีการ deploy ก็คือนี่นะครับ ปึ๊บจัดการให้ใช้งานได้นะครับ จากนั้นมาอัปเดตนะครับ กดรูปดินสอ กดเลือกเวอร์ชันใหม่นะครับ คือถ้าเรามีการอัปเดตตัวโค้ด GS เนี่ย เราก็ต้องมากดดินสอแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับทำให้ใช้งานได้นะครับ แอปมันก็จะอัปเดตตามนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ นี้ปึ๊บผมจะมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ยัง ขึ้นมาแล้วนะครับ Teacher Survey นะครับแบบสำรวจครูเห็นไหมครับ มี ID ชื่อเล่น อันนี้เราลองนะครับ ทดสอบนะครับ สมมติผมคณิตนะครับ ส่งข้อมูลนะครับ มาเห็นไหมครับ นี่ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งก็มานะครับ แล้วก็ลองอีกนะครับ สมมตินะครับ นี่ ปึ๊บ เราก็ทดลองอะไรง่ายๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไป ที่ยากนะครับ ให้มันสำเร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปลองฝึกทำกันนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ